สวัสดีนะครับผมพบกับการวิเคราะห์บอลแม่นๆจากผมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่เฮงสำหรับผมเลยก็ได้นะครับ เมื่อคืนนะครับ3ตัวตรงเข้าทุกคู่เลยนะครับ มีทีเด็ดมาแบ่งปันนะครับ สมาชิกวันนี้นะครับ สามารถกดเข้ากลุ่มหรือติดตามทาง YouTube ผมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเปิดคู่แรกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมมองไปที่ฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ คู่ระหว่างฮาก้าพบกับอินเตอร์ตูคูนะครับ จะเตะกันเวลา4 ทุ่มตรงนะครับ ก็คู่นี้นะครับเจอกันในราคาเสมอนะครับ แล้วก็อัตราสูงต่ำนะครับ ในราคา2ลูกครึ่งนะครับ สถิติที่พบกันนะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ในบ้านใครบ้านมันนะครับ นัดล่าสุดเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับ อินเตอร์ตูคูนะครับ ส่วนตารางคะแนนฮาก้าอยู่อันดับ7นะครับ ส่วนอินเตอร์ตูคูอยู่อันดับ5นะครับ ถ้าดูจากฟอร์มคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับ ดูมีฟอร์มเยอะกว่าแน่นอนครับ เพราะนัดล่าสุดนะครับ ออกไปเล่นนอกบ้านยังชนะมาด้วยคะแนน 2-0 นะครับ ส่วนอินเตอร์ตูคูนะแพ้ มาเหมือนกันนะ 3-0 นะครับ ผมมองว่าอินเตอร์ตูคูนะครับไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่นะครับ แต่ยอมรับเลยนะครับ ว่าบอลคู่นี้สูสีนะครับ ออกได้ถึง2หน้านะครับ เรียกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับ ไม่เสมอก็ชนะจัดไปนะครับ ก็ส่วนคู่ต่อไปนะครับ นอร์เวย์ดิวิชั่น2นะครับ คู่ระหว่างไบพบกับเฟลิกสตัตนะครับ คู่นี้เปิดราคามาที่เสมอนะครับ จะเตะกันในเวลา 2 ทุ่ม 59 นาทีครับ ดูฟอร์มจากที่พบกันนะครับ เฟลิกสตัตทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากกว่าจริงๆนะครับ จากการพบกัน 4 ครั้งล่าสุดนะครับ ชนะไบได้ง่ายๆไปเลยครับ ส่วนไบนะฟอร์มที่ไปเตะกับทีมอื่นนะครับ ค่อนข้างแย่พอสมควรนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ เจ้าบ้านอย่างไบนะครับอยู่อันดับ 13 นะครับ ส่วนทีมเยือนเฟลิกสตันนะครับอยู่อันดับ 10 นะครับ การวิเคราะห์คู่นี้นะผมมั่นใจในฝั่งทีมเยือนมากกว่านะครับ จะไม่แพ้เผลอๆ เกิน 2 เม็ดด้วยซ้ำไปนะครับ แข็งแกร่งกว่าเยอะนะครับ จัดไปในส่วนของทีมเยือนนะครับ วันนี้ก็ให้เพียงแค่ 2 คู่นะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ก็เฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ